โอ้โห สวัสดีค่ะ อะลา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 อะลาลาลา
พอหมุนด้วยไม่หมุนตัวด้วย
เอาหมุนด้วยหมุนด้วย
พอไอ้นี่ไม่กลางแค่นละลาแล้วก็หมุนตัว
หนึ่งสองสามอะลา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  อะลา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 อะดะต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 ะ ไม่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 ชอบเพลงนี้ไม่ชอบเพลงนี้
ไม่
มองแรงมาก
เพราะคุณมุ่นไม่ด้วย
อ๋อต้องไม่คุ้นไม่คุ้นไม่คุ้นอ่ะดูนะดูนะดูนะ
อืม
อ่ะสามสี่สามสี่
ดูไม่ขึ้นไม่ขึ้น ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
ตบมือตบมือ
เย้ ช้างช้างช้างสิช้างช้างช้าง
ช้าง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 
เอาเต้นด้วย
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหาง
ทิ้งตัว
ยาว
ทำอะไรอย่างนั้นอ่ะเขินล่ะ
เขิน
โอ้ ทำไมอ่ะ
เขินดูสิ
เขินละโอ้ อะทิ้งน้อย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 ตะตะทิ้งน้อยทิ้งน้อยทิ้งน้อยตะตะทิ้งน้อยทิ้งน้อยทิ้งน้อยตะตะทิ้งน้อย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  ทิ้งน้อยทิ้งน้อยทิ้งน้อย ทิ้งน้อยทิ้งน้อยทิ้งน้อย ทิ้งน้อยทิ้งน้อยทิ้งน้อยขันหูเลยขนาดนั้น สวัสดีค่ะ อุ้ยมีนกมาด้วยนะ
โอ้
นกเขาก็บินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลมอง
นก
อะไรอ่ะ บินพับพับพับ ตัวกูค้านลับจุกกรูจุกกรู
เกินอีกแหละเพลงใหม่
เพลงใหม่
เพลงใหม่
เพลงใหม่เคลื่อนเพลงใหม่
นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลดูตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวคู่ข้านลับจุกกูจุกกู ยกนิ้วให้เลยจ้ะ
อืมอืม
ข้าวหอมเป็นไงบ้างคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ อยากออกข้างนอกแต่ว่าฝนมันจะตกนะ
แม่มันดูเออตกแล้ว
มันครึ้มนะคะ
ฝนมันมาแล้ว
ฝนวันนี้ครึ้มมากๆเลยทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ ตัวเมียที่ปีกปั๊บปั๊บปั๊บตัวเมียที่ปีกปั๊บปั๊บปั๊บตัวผู้พันลับจุกกูจุกกู จุกกู หรอหรอ
อืม
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ขอจับหน่อยขอจับหน่อย
มาจับหน่อยเหรอ โอ้โหแสนดีจะหม่ำโทรศัพท์แล้วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs>
อุ้ย
อันนี้
อุ้ย
จะสั่งข้าวมันไก่แล้วลูก
เมื่อเช้าแสนดีสั่งข้าวมันไก่เองนะคะ
สั่งข้าวมันไก่อือหือ
ช่วยพ่อเลือกเหรอ ช่วยพ่อเลือกเมนู
สั่งข้าวมันไก่ นะ อืม
โอ้ยแสนดี โอ้ยแสนดี สวัสดีค่ะ
<laughs> อืม
โอ้สวัสดีค่ะ โอ้ อันนกเขาอบินข้ามเขาอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดมั่วแล้วกดมั่วแล้ว แล้วมือเขาเหนียวด้วยนะ
อืม
มือแบบหนึบมากเลย
อืมอืม
ตัวเมียตีปีกพับพับพับ
อืม
ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวคู่ข้าลับจุกกูจุกกู
อืม
กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก กุ๊ก
อืม
สวัสดีค่ะพี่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 ทำอะไรกันอยู่คะ พี่พี่ทำอะไรกันอยู่กะ เห็นแสนดีไหมคะ แสนดีเล่นอะไรคะแสนดีเล่นเคสค่ะพอดี เคสเป็นรูปแสนดี อ๋อแอบดูคุณพ่อ เหรอ ติ๊กต็อก นะเล่นพีเตอร์ไหมพีเตอร์ครับ เตอร์ครับ เตอร์เล่นกับน้องไหม เตอร์เล่นกับน้องหน่อยไหม เตอร์เล่นกับน้องหน่อยเร็ว น้องมองเร็ว เตอร์ครับ เตอร์เล่นกับน้องเร็วนี่พี่เตอร์นะ พี่เตอร์มาแล้ว <laughs> พอไปเหยียบ
ไม่ได้อยากเกา
เกา เกาให้มาสาด สวัสดีค่ะ ขอหัวใจให้แสนดีหน่อยค่ะ
อืมอืมอืม
ขอหัวใจให้แสนดีหน่อยค่ะ
อืม
ประตูไม่ได้
<laughs> อ้าว แสนดีโอ้ขอบคุณใจส้มค่ะ สวัสดีน้องแสนดีแม่ปอตัวจริงสวยมากขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะมีงานที่สุพรรณนะใครอยู่สุพรรณก็มาเจอกันได้นะคะ ไหนคะ โอ้โห โอ้โหบินเหรอ บินบินบิน17 พันเอ้ยไม่ใช่17มิถุนามาเจอแสนดีที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ แสนดีจะไปออกงานที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ17มิถุนา เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
นกนก นก นก
ไม่ตกแล้วมั้งแต่ว่ามันก็ชื้นๆนั่นนะ
อืม แต่ยุงเยอะ
ยังเยอะ <laughs> ผมเท่มากเลยใช่ไหม ผมทรงหัวหอม <laughs> โอ้แม่คุณทำอะไรอ่ะ เอ๊ะ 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 ทักทายค่ะทักทายทุกคนครับ เอ๊ะ เอ๊ะ จ้าเอ๊ะ
อืม
ลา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 
ไม่ ไม่ จ้าดาดาดา
เอาผ้านี่เอาผ้าขึ้น
จ้าดาดาดา จ้าดาดาดา
เอาขึ้นนี้
จ้าดาดาดา จ้าดาดาดาจ้าดาดาดา เอ๊ะ เอ๊ะ
เอาดูแม่คุณดิทำอะไร
วันนี้คุณปู่น่าจะวาดรูปอยู่ปะ คุณปู่ทำอะไร เอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอ้ยชอบเล่นมากเลยผ้าเนี่ย ชอบเล่นผ้า
เอาไปเจอเดินกระยก เจอมาข้างกระยก
มีแม่แม่บ้านไหนชอบเล่นผ้าบ้างคะแม่แม่บ้านไหนแบบว่าลูกชอบเล่นผ้า แสนดีชอบมากเลย ผ้านุ่ม ผ้าแสนดีนุ่มทุกผืนเลยแม่ยังชอบเลยเนี่ย <laughs> มันนุ่มใช่ไหม ขอบคุณค่ะพี่บีบี <laughs> เฮ้ย <laughs> อู้ ช้าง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 อ่ะน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่าง่วงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่าไง
เอาผ้าคลุม
เออ
มันนุ่ม น่าฟัดจังเลย17 มาเจอกันนะพี่ๆนะ 17 มิถุนายนนะคะเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
อ้าว อ้าว
มาหาแสนดีกันนะ <laughs> เอ๊ะ
ทำไมเอาออกอ่ะเอาออกสิ
ไม่ออกชอบชอบ
เอาออกสิ
จะเอ๊ะ
ได้
เอ๊ะ เอาผ้าคืนแม่คุณดิเอาผ้าคืนแม่คุณไหม อืมเฮ้ย อุ้ยอยู่ในอุโมงค์อยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำแล้ว อยู่ในถ้ำแล้วอยู่ในถ้ำ เฮ้ย อยู่ในถ้ำเหรอ <laughs>
อะตะเอ๋ ตะเอ๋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 
ทำไมทำปากแบบนั้น
ดึงกันดึงกัน ดึงกันดึงกัน
อ่ะดึงดึงดึง
ดึงกันดึงกัน
สองมือสองมือ เออสองมือ
โอ้ยชักเกยอร์ชักเก
โอ้
ดึง
ยอร์
โอ้
กันดึงกัน
เอาเอาเอาเลยอืม อืม
ดึงกันเร็วเร็วดึงกัน
อืม สองมือสองมือ สองมือ อืม อืม
เอออาติ
อืม อืมอืม
อ่ะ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 
อื มอืม
ต้องแนวต้องแนวต้องแนว
อืมอืมอืม อืม
ออกข้างนอกไหม
อืม
ออกข้างนอกไหมฝนไม่ตกหรอก ฮะดีไหม ออกข้างนอกดีไหมฝนไม่ตกแล้วเนาะ ใช่ไหมคะ
ยุงอย่าให้ยุงกัดนะ
ออกข้างนอกกันเถอะฝนไม่ตกหรอก
ยุง เจอยุง
นี่ ยุงไม่กัดหรอก ใช่ไหมล่ะ
หืม หืม
ใช่ไหมล่ะแม่คุณดูสิ
ยุงมันกัดเปล่ายุงกัดเปล่า
มา มา
เช็คสิเช็คสิ
มาเลยมาเลย
เอามาดิ
เอามาตียุงไปเลยดิ
มาเร็ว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 
เอามาตียุงมาเอามาตียุงมาด้วย
เร็วพ่อเร็วเข้าแล้วยุงเข้าแล้ว
เร็ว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  โอ้โห
อ
มาข้างนอืกกันใหญ่เลย
ม
ยุงห้ามกัดแสนดีนะ ว่า <laughs> มันครึ้มจังเลย
โอ้กระรอก
แล้ว
พี่เตอร์เห็นไหมน่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
เอ้า
อยู่ข้างบน
แล้วพี่เตยเห็นพี่เตยจะเฮา
ตอนนี้8 เดือนแล้วค่ะ8 เดือนแล้วค่ะ ตัวเมียตีปีกพับพับพับไหน ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวคู่ข้าลับจุกกรูจุกกรู
ใช่อยู่ไหมพี่เต้
เดี๋ยวโดนค่ะ <laughs> ไหนมาดูสิเรามีทุเรียนด้วยนะพี่ๆ แซนดี้มีทุเรียนด้วยนะโอ้ทำไมแต่งหน้าสวยเงี้ย
โอ้ดูสิ สิดูทุเรียนสิ
โอ้โหแต่งหน้าสวยมากเลยเปลี่ยนไปดิ โอ้แบ๊วมากเลยค่ะว่าแซนดี้แต่งหน้า
อืม
แซนดี้แต่งหน้าอันไหนคะเป็นแบบไหนโตอินไหม โตอินใส่ฝอ แบบไหนดีคะพี่ๆช่วยเลือกหน่อย นี่ สวยไหมอะไรสวยจังเลย
เดี๋ยวรอ
อืม
<laughs> ไหนคะแซนดี้ แต่งหน้าในแอป TikTok
อืม อืมอืม
โอ้โห โอ้อันนี้ธรรมชาติจังเลยเนาะ เพราะคุณปากแดงไหม เพราะคุณปากแดง
อืม อืม
โตอินใช่ไหมล่ะอ้าวหาว ขอบคุณใจส้มค่ะ
แต่นี่ง่วงแล้ว
อืม
ง่วงแล้วเหรอให้ไปแอบส่องคุณปู่กันไหมคุณปู่ทำอะไร
อืม
กูทำอะไรอ่ะ
คะ คุณปู่ทำอะไรนะ
มีคนปะ
ไม่มีมั้งไม่มีเอาอันนี้คลุมหัว
นะใช่ไหมผม
เผื่อมี
ใช่
ละอองฝนนะวันนี้มันครึ้ม
อืม
เดี๋ยวเราไปดูกันแล้ว
อืมไป
ไปดูกันสิ แอบส่องกันดูคุณปู่ทำอะไรคะ โอ้โห วันนี้คุณแม่กลับมาจากถ่ายหนังเดี๋ยวคุณแม่ก็ต้องกลับไปถ่ายอีกวันนี้ นี่ไงคุณปู่วาดรูปอยู่จริงๆด้วย
เออ
คุณย่าด้วย คุณย่าด้วย นี่ไงภารกิจไง
เออ
เห็นไหมโอ้สวยมากเลยอ่ะอุ้ยคุณปู่ว่าแสนดีอ่ะ
ได้ได้ได้เลย
คุณปู่ว่าแสนดีค่ะแล้วเรามาดูรูปใคร
เป็นฉันนี้ไหม
แสนดีค่ะแล้วเรามาดูรูปใคร
เป็นฉันนี้ไหม
โอ้
อืม แสนดีดูซิเป็นแสนดียัง
เป๊ะมาก
เหมือน
ภาพ
เลย
อื
แสนดีดูซิเป็นแสนดียัง
ม
โอ้นี่คุณปู่
ไหนดูซิเป็นแสนดียังดูซิดูซิ
นั่นอะไรคะ นั่นใครคะ
อืม อ้าว
ดูซิเป็นแสนดียัง
โอ้โห ติ
เอ๊ะดูซิเป็นแสนดียัง
อ๋อเขาเปิด
เหมือนไหมคะ
เป็นไหมเป็นไหม
เห็นไหมเป็นค่ะ นี
เหมื่อน
<laughs>
เหมือนแสนดีไหม
โอ้
เหมือนแล้วเหมือนแล้วเริ่มแล้ว
เป็นแสนดียัง
มองมอง เดี๋ยวของ
แม่อุ้มเขาลง
อ้าว
เดี๋ยวของหล่น อยากมีส่วนร่วม
นู่นกะทิเสร็จแล้วรูปกะทิ
อ๋อ
นี่เสร็จแล้ว
น่ารักมาก
เนี่ยนะ
นี่
ใช่
โอ้สวยอันนี้หนูว่าภาพไอ้นี่ถ่าย
<laughs>
ภาพวาด
นึกว่าภาพถ่าย
เหมือนภาพถ่าย
ไม่เพิ่งมาจอดมันยังไม่แห้ง
นึกว่าเป็นภาพถ่ายแล้วยังไม่ได้วาดอ่ะ
เออ
กะทิเสร็จแล้วต่อไปจะเป็นแสนดีดูสิดูสิ
เออ
ดูสิจะเป็นแสนดีไหม
โครงมาแล้วใช่เลย
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
รอยยิ้มนี้ ตานี้ได้ไหมตานี้ได้ไหม
ได้ได้ แต่โต
เอ้า
เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จ
นี่ชะเง้อชะเง้อมองรูปนี้
โอ้ นี่แหละค่ะ
พิธี
นี่ไง
ดูสิพิธีเป็น
สวยมาก
เหมือนภาพถ่าย
พิธีไหม
มันเป็นผ้าแบบ
นะ
ดูสิเป็นพิธีเป็นพิธี
ด้วยสีด้วยอะไรคะมันดูละมุนอ่ะ
เหมือนภาพถ่ายเลย
นี่ไหม
สวยอ่ะ
เหมือนเลยเหมือนไหม
อันนี้ของพ่อของแม่นี่
แม่นี่ไง
ของแม่เป็นนกส่วนใหญ่จะเป็นนก
นี่ไง
นี
แม่เห่มือนไหมแม่
นี่อะภาพ
อันไหนวาดอันไหนถ่าย
<laughs> โอ้แยกไม่ออก
โอ้ขนาดนั้นเลยแม่นี่วะ
แยกไม่ออกเลย
เหรอ
เหมือนนะ
แยกไม่ออกเลยอะ
เหมือนจริงน่ารักมากเลย
มีวาดหมดเลยแม่เห็นไหม
นู่นด้วยนะ
เหรอ
นี่ข้างบนนี่วาดนี่รูปวาด
อันนี้นกอะไรคะเป็นนกกระเต็น
นกกระเต็นใช่
นกกระเต็น
อืม
เป็นภาพถ่ายมาเลยคือไอ้น่าไอ
นกกระเต็น
อันนู้นก็หัวควาย
แอปเปิลกับพวกวาดนะเหมือนภาพถ่าย
แอปเปิ้ล เหมือนไหม
อันนี้ของพ่อกิ๊ก เนื้อของแม่
ถ้าเป็นนกก็เป็นของแม่
เออ
ของอีทค่ะ
นี่ปลานี่ปลานี่เห็นดีดูปลานี่ปลา
เนื้อปลา ปลาทูเค็ม
เค็มนี่ปลาเค็มนี่เห็นไหม วาดนั่นนี่รูปวาดเห็นไหมแต่เดี๋ยวจะมีแสนดีอยู่นี้นะวาดตรงนี้นะ
โอเคไหมคะโอเคไหมคะ
โอเคไหมครับเหมือนไหมครับ ได้ยังครับนี่นะ
อันนู้นอะไรคะอันนู้นเลือกภาพเนี้ยนะคะ
รูปต่อไปเดี๋ยวก่อน
อ๋อรูปต่อไป
รูปนี้เดี๋ยวไปรูปนั้น เดี๋ยวรูปนั้นเดี๋ยวจะใหญ่หน่อย รูปนี้เดี๋ยวเอาแค่นี้
ส่วนใหญ่พ่อวาดกี่วันคะพ่อ สักสองสามเออ
2 อาทิตย์ นี่
อ๋ออ๋อ
วันนี้ร่างใช่ไหมลูกแล้วอาทิตย์หน้าอีก
อ๋อ
ไม่หรอกแต่หมายความว่ามันเว้นไปไง
อ๋อ
วันนี้วาดอันนี้แล้วเดี๋ยว
ก็หยุดบ้าง
ใช่
อะไร
ถ้านับวาดต่อกันก็ประมาณสัก 3-4 วัน อืมเหรอ
ทำมืออย่างนี้นี่สวัสดีสวัสดีทำมืออย่างนี้
เออ
ถูกต้องนะครับ
โอเคไหมคะโอเคไหมคะโอเคไหมคะโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันใครวะเนี่ยนี่มันใครอ่ะ
แต่ก็มีกิน มีกินซี่นิดๆป่ะ
เฮ้ย
กินสีนิดหน่อย
อ๋อ
สีน้ำไม่ค่อยหรอก
กินไม่ใช่แม่กินสีน้ำมัน
น้อย น้ำมัน
กินลินสี
กินน้ำมันพืชอ่ะ
กินเหมือนน้ำมันพืชเนี่ยแม่มัน
ยิ่งพวกวาดมันยิ่งมึนภาพถ่ายเลย
คืออะไรเนี่ย
เนี่ยแม่อันนี้แม่อีทวานนั่นสีไม้แม่อันนั้น
โน้เหรอคะ
เออแม่ก็เนี่ยสองรูปนี้สีไม้ลูกสีไม้
นี่ไงมาผสม
นี่สีน้ำ เฮ้ย
เป็นนักศิลปะกันหมดแล้ว
ฉันดี ฉันดี
แล้วมองมองมอง
โอ้ฉันดีชอบดูนะคะ อันนี้ชอบดูเลยโอ้
โอ้อยากเที่ยวอยากเที่ยวไป
โอ้ไปละไปละไปละจะไปเที่ยวละไปเที่ยวละ
เที่ยวน้องเที่ยวน้อง
ดีโชว์ฟันนี้
พ่อมา
อืม
เราพ่อมาดูแล้วพ่อมาดูแสน
แล้ว
อื
ดีสิ
ม
พ่อมาดูแสนดีเร็ว
อืม
เหมือนไหน อ่ะเอากะทิออกไป เตอร์อยู่ข้างนอกใช่ไหม
พ่อมาดูแสนดีเร็วแสนดี
เอากะทิออกเปล่าลูก
เร็วเลย
นี่เตอร์อยู่นี่
แก้มเลย
หมวกน่าจะยาก
สียาสีขาวไล่
หมวกมัน ไม่ยาก
อ้าวเติมมา
เข้าไปเข้าไปชุบลง
ถ้ากะทิได้แล้วก็หมวกก็ไม่ยากแล้ว ระวังโดนลูก
ค่ะ
มันยังไม่แห้ง
ยังไม่แห้ง
น้อยยังไม่แห้งค่ะ เอ้ย
เห็นมันแห้งช้า
แต่ชอบเงามาก สวย โอ้ขั้นเทพแล้วค่ะพ่อ
นี่ต้อง มาประมูลแล้วล่ะ
ฮะประมูล
เยอะจัด
<laughs> ก็ทำแล้วก็แปะ
ต้องจัดประมูลก่อนนะ
จนกว่าจะล้นห้อง
นี่เลยดูแม่ทำดิเชื่อดูแม่ทำดิของแม่ก็
เซ็นไว้ด้วยนะ
อุ้ย
โอเคนะ ของแม่ก็โอ
นี่
ก็ช่วยปลาทูช่วย
นะ
นะพ่อ
ดูแบบ
ครับ
ดูโอเคไหม
ดูมีมิติมาก
ครับ
เหมือนเลยนะพ่อนะ
นี่นะนี่คือภาพวาดโดยหมดเลยนะครับ
ดูพ่อดิทำไม
สุดยอดมาก
จะมีเด็กน้อยคนนั้นหนึ่งตัวเนี่ยเดี๋ยวจะมีเด็กน้อยนั่นนั่น
ฮะ เออ กะทิเนี่ยยาก
ดูสิ
สวยไหมทุกคน
เด็กน้อยนั่งมองนะ ไปติดบ้านคุณตาดีไหมเอาไหมเอาไหมติดบ้านคุณตาให้นั่งมองทั้งวันเลยโอเคไหม เออ นะ นะคุณแสนนะ
โอเคไหมคะ โอ้มีแต่คนบอกสวยใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวก็จะมีเนี่ยนี่ไลฟ์อยู่เหรอ
ไลฟ์อยู่อะค่ะ
เดี๋ยวก็จะมีวิกเตอร์ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นรูปนี้ของคุณแสนคุณแสนจะเป็นไหนที่รูปนี้ติดบ้านได้นะรูปนี้เนี่ย
รูปต่อไป
อ่า
ติดบ้าน
โอเคไหมคะ
รูปนี้ใครอุ้มเขาอยู่ไม่รู้นะ
เลยได้อยู่บนขามั้ง ห้องนอนปะ
น่าจะทีหลักอะเลยเขาถ่าย
เดี๋ยวตัดอันนี้ออก
นิ้วเอิร์ธ นิ้วมนมน
ฮะ
อะไร นั่นตอนกี่เดือนอะน่าจะแบบ
เออ
3 เดือนปะ2-3 เดือน
เนี่ยนิ้วใครเนี่ย
นิ้วพ่อค่ะ
ดูสิเดี๋ยวตัดทิ้งนะนี้นะเดี๋ยวตัดนี้ทิ้งนะ นี่ครับมันเบลอเบลอข้างหลังเบลอ แต่เนี่ยเป็นแล้วอันนี้เป็นคุณแสนแล้วโอเคแล้ว ยิ้มนิดหน่อย ยิ้มพอเป็นกระใส
ยิ้มแบบเอ๊ะ ยิ้มมุมปาก หน้าเหมือนพี่หมีเนยไหมคะ
ตอนแรกว่าเป็นโกตีนิดหน่อย
ฮะ
เออก็เป็นโกตีนิด ลบจมูกออกเออ ก็เป็นคุณแสนหน่อยนะ คุณแสนนะ
คิดไหมคะ
เออ
มอง
ไอ้ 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 อยู่กับปู่เขาจะไปหาคุณตาเขาอยู่คุณตาก็จะมาหาคุณปู่อะฮะ มันอะไรนักหนาเด็กคนนี้เนอะ เด็กคนนี้มันขอเปลี่ยนที่อ่านมาเป็นคุณตานะมาเป็นคุณตาเลย อย่างนี้เลย ไหว ไหว จะดูจะเล่นในนี้อย่างเดียวเลยเหรอ
จะดูรูปดูรูป
ขอเอานิ้วพิมพ์เข้าไปด้วยได้ไหมคะ พิมพ์แฟนดีปะ ประทับตรา
อะไรอย่างเปลี่ยนได้ มันอยู่นิ่งไปแล้วค่ะ มันอยู่นิ่งไปแล้วค่ะ ออกไปได้แล้วค่ะจะอยู่นิ่งกันไปแล้วค่ะ
ไปดูต้นไม้กันดีกว่า
ไปดูต้นไม้ดีกว่านะคะ โอ้โหอยู่ในห้องนี้มันน่าเบื่อนะคะ
ไปไป
คุณตามพาดูไปเลยนะคะ
ไปค่ะ ให้คุณปูทำต่อ ฮะ
มาตอนนู่นเล็กๆอะก็ไม่ได้ตัวใหญ่
อืม
ทางต้นไม้นู่นไม่ไปหรอกนู่นยุงเยอะ
ยุงอะ
ไปที่สว่าง
ไป
บ๊ายบายคุณย่าบ๊ายบายคุณย่า
โดนซับลายเลย
ค่ะโอ้โอ้อะไรคะ ดิ่งดิ่งแต่ดิ่งดิ่งดิ่ง
ใช่หรือเปล่า
มีละอองไหม โอ้กรี๊ดเลยเหรอ
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
มีละอองไหมไปทางนู้นกันดีกว่า ไปทางนู้นกันค่ะ
ไม่ไป
ไม่ไปหรอก อยู่
ไป
ไปเร็ว ไปเร็ว ไปทางนี้กันเร็ว
เดี๋ยวฝนตก
ตึงตึงตะละดึงตึงตึงตะละดึงตึงตึง ตอนนี้นะคะ เหรอจริงเหรอ เออเอองั้นเข้าบ้านเลยดีกว่า ทุเรียนนี่คือเอาไว้นอกบ้านก่อนเหรอ
เดี๋ยว
นะคะอุ้ยเหยียบกันแล้ว โอเคนะคะพี่ๆคะแสนดีไปก่อนนะคะ โอเคไหมคะบ๊ายบายยังไงคะลูกบ๊ายบายยังไงแสนดีแสนดีคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไง มามามา แสนดีนี่
จุ๊บก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบายมา ง่วง
เพลินแล้ว
สวัสดีค่ะ
อืม
นะคะอยากเจอแสนดี 17 มิถุนายนนี้มาที่เซ็นทรัลเวิลด์กันนะคะ เจอแสนดีได้นะคะ
ยกนิ้วยกนิ้ว
Very good เลยค่ะ กดไลค์ให้พี่ๆเลยค่ะ
กดไลค์กดไลค์
ไม่มองหน้าเลย บ๊ายบายค่ะ
อืม
ไปแล้วค่ะ